สวัสดีครับ นะครับ วันนี้จะพาไปเก็บเห็ดกันนะครับ ได้ยินแต่เสียง
โอ้ย อย่าโอ้ยอื้อหลาย
เป็นผื่น เป็นผื่น
เป็นผื่น เป็นคันขึ้นมาทันทีเลย
โอ้ย
โอ้ โอ้ มันขึ้นเป็นจุ่มๆ เลย เดินผ่านไปคือ
โอ้ย เห็ด
เห็ดนั่นเห็นไหมล่ะ
อื้อหือ
ผ่านไปผ่านมายังเห็นเห็ด บอกมันเห็นเห็ด
นู่น ข้างๆ มีนะ เออ
แต่ปีนี้มันออกหลายครั้งนะ
ป่านี่เนาะ ป่านี่เนาะ นู่น ตั้งแต่นู่นเราได้กินตั้งแต่เดือนมิถุนานู่นไม่ใช่เหรอ มันฝนตก
โอ้ย ได้นักเงา โอ้ย
อ้าว อีหลีนี่เหรอ
อีหลี เห็ดทั้งนั้นนี่ มายายมา เห็ด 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 นู่น นู่น เต็มป่าพืชไปหมดนู่น
เฮ้ย ให้มันมาดู มันบ่ยอมดูแม่อีแกงแม่ มันว่าบ่มีเห็ด
นู่นน่ะเห็ดอ่ะ
โอ้
นี่อามาข้างหลังนี่
นี่เยอะแยะ
นี่ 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 เอา เก็บ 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 เก็บ
เดินเหยียบเด้อ เดินค่อยๆ เด้อ หัวเห็ดทางนั้นถนนนี่แหละ เหยียบไปก็เป็นเพิ่งแล้ว ต้นก็เหยียบ
ปาด ปาดทิโท ทิโท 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 ทิโท
โอ้
ปาดทิโท ทิโท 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 โอ้ย นั่งเห็ด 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 นั่นน่ะ ครอบไปหมดแล้ว นั่งเห็ด
โอ้ย มันหลายโพด
นั่งเหยียบไปเหยียบขึ้นน่ะ
นู่น
เก็บก็เก็บ อย่ามาดูเขา ทำไมไม่เก็บ มันจะว่าทำไมน่ะ ดูเขา เก็บไปทั่วน่ะ
เยอะแยะเลยนะ
เก็บ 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 เก็บ
เก็บไม่เยอะ เอ้ย เห็ดมันเยอะ เก็บไม่ถูก เก็บไม่ถูกไง มันเยอะ ถือกระป๋อง เออ อยู่นี่หมดกันแล้วอะ หมดกระไร
โชว์เห็ดนะจ๊ะ อย่าโชว์ตูดนะจ๊ะ ป๊าดทีโท
แตงมันขึ้นมา มันหวังมีดอกแก่ลงไปเถอะ
ตูดอาน่ะ ตูดอาน่ะ เต็มเลย นั่นน่ะ โอ้
ยังนี่ก็เป็นแบบเป็นแบบนี่น้ำยัง
ข้างหลังนั่นน่ะ
น้ำไอ้นั่น ไอ้ที่แร่อะไรเขานั่นน่ะ
เอาเก็บ เก็บ ข้างไม้นั่นน่ะ
โอ้ เห็นแล้ว
เออ
เห็นแล้วเด้อ โอ้ย นี่อีกสองดอก
เออ
โอ้ย นี่เอา ขยุ่มนึงเลย
เออ เดี๋ยวกูหัวซักลงคลองกันน่ะ
โอ้
เอา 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 นู่น นู่น มุดเข้าไป นู่น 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 มุดเข้าไปอีก
หมดละเด้
นั่นน่ะ
ไหน
นู่นน่ะ มุดเข้าไป นู่น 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 นู่น
ทรมานทรกรรมหลังหมด
เออ เอาเหอะ ดอกตุมๆ นั่น
สวยๆ เนาะ
เออ
โอ้ย
มาเด้อพี่น้องเอ๋ย เก็บเห็ดกับยาย ป๊าดทีโท
หมดก็พอหมดที่นี่ หมดหลาย
ทางนู่น หูหูอีกแล้ว
แล้วตัวนู่นขำอีกแล้ว ดอกเบลอ
โอ้
ดอกสวยมาก
เอา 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 เก็บยายเก็บ
หมด หาใหม่ นั่น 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 พอดีเสียงดังนะ
ทำอะไรอยู่ทางโน้น ขี้อยู่ ขี้บ่ไป
โอ้ย ขี่คนเดียวไม่ได้ กลัวผีหลอก ไปขี่สักคนนะ
เออ เอา จะไปขี้กันด้วยแล้วยายอะ ยังไม่เสร็จอีกนี่ขี้อ่ะ จะไปแล้วนะ ไปได้ยัง ยังไม่เสร็จเลย ไหนขี้อ่ะ ป๊าดทีโท โอ้โท นี่นะ นี่นะมาขี้นะ โอ้ย มาขี้ โอ้ย นี่นะบอกมาขี้นะ นี่ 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 เอาให้หมด เดินนำมาอีกนั่นน่ะ นั่นน่ะ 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 สองสามดอก อยู่ใกล้ๆ มืออีก น่ะ
ตาลายหมดแล้ว แดงเข้าไป
โอ้ย มาชวนกันมาขี้เนาะ เอา เอา ยายก็มาขี้กับเขา
ตามมาดูลูกดูหลานเราอะเนาะ ตามมาเก็บก้น ตามมาเก็บก้นให้หลานกันไม่ดี เก็บเก็บเก็บ
เสียงเขียดน้อยร้องอายอายอาย โอ้ย เป็นไรอีกเนาะ
ปวดหลายเด้
อายอายอายอยู่นั่นล่ะ
เก็บได้ยังไงอะ
ปาดโธ่
มาที่แรก
โอเคไหม
ครับ ปาดทีเดียว เต็มแล้ว นี่ไงยายเขาบอกไปขี้ทีหลังอย่าเชื่อเด้อยายเด้อ บอกขี้อยู่ ขี้อยู่นี่ได้ผลนี่
ปีนขึ้นมาปุ๊บ โอ้โห ขี้กองใหญ่คัก
<laughs> ขี้กองใหญ่
นั่นก็เล็กไปหน่อยนี่
มาถมบ้านได้หลายอยู่เลย
นี่ยายกำลังออกเพียบเลยเนี่ย เต็มเลยนี่
เข้าไปเก็บยัง อ้าว มึงเข้าแล้วไม่ใช่เลยแก
เข้าไปทางเลี้ยวไปทางโน้น ทางนี้ยังไม่ได้เลี้ยวมา เลี้ยวผิด
วัด PVC ขายได้ไหม
มองอะไรใน
ฮะ
ของดอก
มาขุดเขาอะได้ไหมเนาะ มันต้องมีนะ นะ หลวงนี่กับที่ได้แค่นี้มันต้องซื้อหวย
บาทละกี่บาท
2 บาท
ไปเลย เนี่ย
ภูมิใจ
<laughs>
สรุปผลงานครับ
ไม่งามมันมีแต่ใบไม้
อ้าว
ใบไม้ใบตอก
นี่แหละได้เพราะปวดขี้แล้วนี่
ทำไมปวดขี้ไม่เห็นนะนี่เห็น
<laughs> ไอ้ยายได้เพราะไปขี้แล้วนี่ถึงได้เห็ดนี่
เอากินลองกองกัน
ขี้ก่อนเด้อ
ยี่เข้าป่าไปขี้ดันไปเจอเห็ดนี่ โอ้
ขี่ไปนั่นเก็บไปนั่นหมด
เออใครมากูขี่อยู่ขี่อยู่เนาะ
ไม่ใช่ว่างเลย อย่าไปได้ขี้เด้อมันได้ขี้จริงเด้อเห็ดเห็ดอยู่
ทีนี้ไม่ต้องกลัวแล้วปวดขี้เขาก็จะวิ่งไปหาเลยทีนี้
ขี่จริงๆ
เออ ขี้กิ้งไม่ขี้กิ้งไม่กิ้งเขาก็จะเข้าไปเลยทีนี้
ปวดหลาย ก็ขี่เยอะแม่ก็ขี่จริงเสียเขาวิ่งมาข่าวไปตายเลย
ไป
เขาเชื่อไหมเนาะ
พอจะเข้าไปหาก็มันเหม็นมันเหม็นเนี่ย ที่ได้เก็บเห็ดเพลินเลยอ่ะโอ้
แต่หน่อยกลับบ้านเลยหน่อยหิวเขา
สนุกสนานกันไปนะครับผมทริปเก็บเห็ดของเรา
ไปไปไปมดไปพวกจะได้บ่มา
หมาคือเก่า
มา
มันก็ขึ้นอีกเนี่ย อีกวันหนึ่งมันเพิ่งออก
เจอกันที่หน้าครับผมสนุกสนาน